นี่พี่กับพี่สะใภ้ดูแลพ่อกันยังไงทำไมถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ ถ้าพ่อเป็นอะไรขึ้นมา ฉันไม่เอาพี่ไว้แน่
พูดอะไรที่ไม่เข้าหูพี่อีกแล้วก็ ประตูอยู่ทางโน้นเชิญ พ่อระวังนะครับค่อยๆนั่ง น้ำมนต์ครับ กับข้าวพ่อเสร็จหรือยังครับ
กับข้าวใกล้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรบกวนพ่อรอสักครู่นะคะ
ครับ
พ่อคะพ่อไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
พ่อไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ปีใหม่มาได้ไงนะลูก แค่ความดันสูงนิดหน่อยลูก ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะ
นี่พี่กับพี่สะใภ้ดูแลพ่อกันยังไงทำไมถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ ถ้าพ่อเป็นอะไรขึ้นมา ฉันไม่เอาพี่ไว้แน่
ทำไมพูดกับพี่สะใภ้แบบนั้นล่ะ
ปีใหม่ เรื่องเนี้ยไม่เกี่ยวกับพี่สะใภ้ของลูกนะ น้ำมนต์น่ะเขาทำกับข้าวให้พ่อกินน่ะแต่ละวันไม่ซ้ำกันเลย เขากลัวพ่อจะเบื่อ
กับข้าวบ้านๆมันจะไปพอกินอะไร เดี๋ยวหนูโอนเงินให้พ่อ 5,000 นะ พ่ออยากจะกินอยากจะซื้ออะไรพ่อก็เต็มที่เลย แต่พ่ออย่าเอาเงินไปให้คนอื่น ใช้นะ
ปีใหม่แกพูดจาแบบนี้ได้ยังไง แกกลับมาเยี่ยมพ่อพี่กับพี่สะใภ้อ่ะก็ยินดีต้อนรับแต่ถ้าแกกลับมาแล้วพูดจาเสียหายหายต่อว่าพี่สะใภ้หรือว่าพูดอะไรที่ไม่เข้าหูพี่อีกแล้วก็ ประตูอยู่ทางโน้นเชิญ
พี่ท็อป ทำไมพี่ไม่เข้าข้างน้องสาวแท้ๆของตัวเอง น้องเป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับพี่นะ แต่พี่ดันไปเข้าข้างพี่สะใภ้ ที่เป็นคนนอก มันใช่เหรอ พ่อคะ พี่ไม่ยอมเข้าข้างหนูเลยอะ
คนนอกใครกันที่เป็นคนนอกเสื้อผ้าของพ่อใครเป็นคนซัก กับข้าวที่พ่อกินน่ะใครเป็นคนทำ ตอนที่พี่ออกไปทำงานอยู่ข้างนอกอ่ะ ใครที่เป็นคนดูแลพ่อ แกเหรอ <laughs> ก็ไม่ใช่แกแค่กลับมาโอนเงินให้พ่อ แค่เนี้ยก็เรียกว่าเป็นลูกที่กตัญญูแล้วอย่างนั้นเหรอ ความกตัญญูอ่ะเขาไม่ได้วัดกันที่ค่าของเงินแต่มันขึ้นอยู่กับการที่เราดูแลเอาใจใส่ท่านและการที่เราตอบแทนพระคุณจากจิตใต้สำนึกเราต่างหาก แบบนี้เขาถึงเรียกว่าความกตัญญูที่แท้จริง แล้วแกล่ะ เคยทำสิ่งเหล่านั้นให้พ่อบ้างแล้วหรือยัง
ฉัน มันก็เป็นหน้าที่ของพี่สะใภ้อยู่แล้วนี่ ฉันก็มีครอบครัวของฉันเหมือนกัน ฉันก็ต้องดูแลฝั่งบ้านสามีฉันสิ
แกก็เป็นลูกสะใภ้ของบ้านคนอื่นเขาเหมือนกัน ควรเอาใจเขาอ่ะมาใส่ใจเรา ถ้าบ้านสามีอ่ะทำกับแกแบบนี้บ้างอ่ะแกจะรู้สึกยังไง
ก็ฉัน
พี่จะบอกอะไรให้นะ ในเมื่อแกแต่งงานออกไปแล้วอ่ะก็ไม่มีสิทธิ์พูดในบ้านหลังนี้ พี่สะใภ้แกจะดีไม่ดีอ่ะพี่กับพ่อรู้ดีที่สุด เรื่องในครอบครัวของพี่อ่ะ พี่จัดการเองได้
พี่พูดอย่างนี้ได้ไง ฉันพูดด้วยความหวังดีนะ แต่ถ้าจะไม่ต้อนรับกันก็บอกกันดีๆสิ ไม่ต้องมาไล่กันด้วยคำพูดแบบนี้หรอก
ปีใหม่ ถ้าน้องมาด้วยความหวังดีจริงๆอ่ะครอบครัวของเราก็ยินดีต้อนรับเสมอ แต่ถ้าแกมาแล้วพูดจาเสียหายๆแล้วทำให้คนอื่นเขารู้สึกแย่ พี่ว่าวันนี้ แกกลับไปเถอะ
นี่พี่ไล่ฉันเหรอ ได้ ในเมื่อพี่ไล่ฉัน ฉันก็จะไป
ท็อปคุณไม่ว่าน้องแรงไปหน่อยเหรอ เขาเป็นน้องสาวคุณนะ
ไม่เกินไปหรอกลูกสักวันหนึ่งปีใหม่ก็จะเข้าใจเอง มากินข้าวกันเถอะลูก
ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปเอายามาให้พ่อนะคะ
มาครับพ่อวันนี้กับข้าวใหม่ด้วยน่ากินมากเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดทีวีให้นะ
ถ้าชอบคลิปของเรากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ